ไล่เรียงตั้งแต่เหตุการณ์ตอนเช้าเลยนะฮะ
ครับ อืม
ตั้งแต่ช่วงเช้าช่วงบ่ายเนี่ยนะครับที่ศาลอาญารัชดาภิเษกฮะวันนี้อย่างที่ทราบดีครับว่าแกนนำอดีตเลขาธิการกปปส.แล้วกันอดีตกปปส.คุณสุเทพ เทือกสุบรรณภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละฮะ เมื่อเช้าเขามากันครบเลยนะ
ครับ
39 คน
ใช่
ก็มากันที่ศาลนะฮะ รู้สึกว่าจะมีท่านหนึ่งที่ต้องมารถเข็น
คุณทยา
คุณทยา
ทีปสุวรรณ
คุณทยาต้องมารถเข็นก็นี่ฮะบรรยากาศช่วงเช้าก็มากันแล้วก็มีคนมาให้กำลังใจด้วยนะ
มีกลุ่มมวลชนแฟนคลับของเขานะครับ
มามอบดอกไม้ให้กำลังใจ
อืม
นะครับ นี่คุณสุเทพก็นำหน้านำหัวขบวนมาเลย นะฮะ คือเป็นคดีที่อัยการเนี่ยเขายื่นฟ้องคุณสุเทพ เทือกสุบรรณกับพวกรวม39คน ฐานร่วมกันเป็นกบฏ แล้วก็มีข้อหาอื่นๆก็คือการชัตดาวน์กรุงเทพ
ครับ
นะครับกรณีชุมนุมขับไล่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งขณะนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
แล้วก็มีการขัดขวางการเลือกตั้ง คงจำกันได้นะฮะ
ครับ
ตอนนั้นมีการไปขวางหน้าหน่วยหน้าคูหากันเลย
ใช่ในหลายจุดในกรุงเทพ
ใครจะเข้าไปเลือกตั้งเนี่ยเขาไม่ให้เขาล้อมเลยฮะ
ใช่
ล้อมคูหาเลยนะครับแล้วก็บุกยึดสถานที่ราชการ ตั้งเวทีปราศัยทั่วกรุงเทพ7จุดฮะ
อืม
เนี่ยเหตุการณ์ตอนนั้นคงจำกันได้
ก็หลายข้อหา
ใช่
ที่นัดมาฟังคำพิพากษาวันนี้นะฮะ
คุณสุเทพเนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับก่อนที่จะเข้าไปฟังศาลเนี่ยบอกว่าทั้ง39คนได้คุยกันแล้วก็ทำใจไว้แล้ว ทำใจไว้แล้วไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรไม่ว่าพวกเราจะต้องเจออะไรกันบ้าง วันนี้พวกเรามากันครบทั้ง39คนและการต่อสู้ของพวกเราที่ผ่านมา ก็มี24คนที่เสียชีวิต900กว่าคนบาดเจ็บมีคนสูญเสียอวัยวะบางคนก็ถูกจำคุกไปก่อนหน้าแล้วดังนั้นวันนี้อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
อืม
ศาลจะพิจารณาอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน แต่การต่อสู้ของพวกเราเป็นการต่อสู้เพื่อชาติบ้านเมืองนะฮะและยึดมั่นกระทำสิ่งที่ รับผิดชอบไม่อยากฝ่าฝืนกฎหมายเราเคารพกระบวนการยุติธรรมและน่าชื่นใจมากทุกกรณีทุกจังหวัดที่พวกเราถูกดำเนินคดีไม่มีใครหลบหนีคดี
อืม
นะฮะมีเสียงคุณสุเทพไหมฮะลองฟังกันดูนิดนึง
พี่น้องๆที่ ได้ร่วมต่อสู้ด้วยกันมาทั้ง39คนเป็นจำเลยเนี่ยนะครับ ก็ได้พูดคุยกัน แล้วก็พวกเราก็ทำใจได้
ไม่เป็นไรฮะ คือคุณสุเทพเนี่ยบอกว่าขอบคุณทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจผ่านออนไลน์แล้วก็ประชาชนที่มามอบดอกไม้ที่ศาลขอให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจสำหรับคนที่ทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองและเพื่อแผ่นดินต่อไป
อันนี้ก่อนเข้าไปฟังนะ
ก่อนเข้าไปฟัง
ตอนเดินทางมาถึงก็ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าไปฟังบอกไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรวันนี้
ใช่
ยอมรับ
พร้อมรับ
น้อมรับ ทีนี้เมื่อเข้าไปแล้ว
ใช่
หลายคนก็รอลุ้นว่าผลที่ศาลอ่านเนี่ยจะเป็นอย่างไร
คือ ตอนแรกเนี่ยท่านผู้ชมฮะต้องยอมรับว่าวันนี้ข่าวลือเยอะ วันนี้ข่าวลือเยอะ
ตอนแรกจำได้ว่ามีช่วงสักประมาณบ่ายๆมีข่าวลือว่าศาลเลื่อน
มีข่าวลือ
ไม่รู้มายังไงเหมือนกัน
ว่าศาลเลื่อนศาลขอไต่สวนเพิ่ม
ครับ
นะฮะก็มีการลือกันนะครับมีการส่งต่อกันแต่สุดท้ายเนี่ย ท่านไม่ได้เลื่อน
คือผู้สื่อข่าวในที่อยู่ตรงนั้นก็รายงานบอกไม่เลื่อนยังอ่านอยู่
เราเช็คกันตั้งแต่บ่ายนี่แหละฮะ
โอ้ วุ่นเลย
ผู้สื่อข่าวก็ได้บอกเนี่ยท่านนั่งอ่านอยู่เนี่ย
ครับ
นะแล้วก็ปรากฏว่า ด้วยความที่จำเลยเยอะ39คน
และหลายคดี หลายคดี
39คนหลายคดีฮะศาลท่านก็ใช้เวลา6ชั่วโมง
ค่อยๆไล่มาใช่ไหม
ใช่
แต่ละคดีแต่ละคดีแต่ละคดีว่าเหตุการณ์เกิดตรงไหนยังไงอะไรยังไง
ใช่ ศาลท่านอ่านตอน 10:51 เสร็จตอน 5:20
โอ้ดีดูฮะอ่านกันมาราธอนมากเลยนะ
6 ชั่วโมงเนี่ยพัดน่าเข้าใจว่าสำนวนที่ศาลอ่านเนี่ยเป็นร้อยหน้า
ครับ
เป็นร้อยหน้านะครับก็ปรากฏว่าศาลท่านพิจารณาแล้วก็มีคำพิพากษาฮะจำคุกฮะ จำคุกนะฮะ นายสุเทพเทือกสุบรรณจำเลยที่1เป็นเวลา5ปี นายชุมพลจุนใสจำเลยที่3 9ปี24เดือน นายพุทธิพงษ์ ปุณณกันต์จำเลยที่4จำคุก7ปี นายอิสระสมชัยจำเลยที่5จำคุก7ปี16เดือน
ครับ
นายวิทยาแก้วพราใดจำเลยที่6จำคุก1ปีปรับอีก 13,333 บาท นายถาวร เสนเนียมนี่รัฐมนตรีช่วยคมนาคม
ใช่
จำเลยที่7จำคุก5ปีนายณัฐพล ทีปสุวรรณจำเลยที่8จำคุก6ปี16เดือนนะฮะ คนนี้รัฐมนตรีศึกษา
ครับ
นายเอกนัฏพร้อมพันธ์จำเลยที่9 1ปีนะครับแล้วก็ปรับ 13,333 บาท นายสุวิทย์ทองประเสริฐ นี่ คนนี้จำเลยที่16จำคุก4ปี8เดือน
พระพุทธอิสระ
พระพุทธอิสระใช่
อดีตพระพุทธอิสระ
ถ้าบอกสุวิทย์ทองประเสริฐเดี๋ยวหลายคน
หลายคนอาจจะจำไม่ได้ว่าใคร
คือพุทธอิสระนะนายสุริยสัยกตศิลาจำคุก2ปีนางทยาทีปสุวรรณจำคุก1ปี8เดือนนางสาวอัญชลีไพลีรักษ์นะฮะ จำคุก1ปีอันนี้เจ๊ปองนะ
เจ๊ปอง
รอลงอาญาปรับ 13,333 บาท
ครับ
อันนี้เป็นคดี
ขัดขวางการเลือกตั้ง
ขัดขวางการเลือกตั้งและชัตดาวน์กรุงเทพ
ใช่ใช่
ส่วนคดีกบฏเนี่ยคดีกบฏและก่อการร้ายเนี่ยศาลพิเคราะห์แล้วนะครับว่าพฤติการชุมนุมไม่มีการใช้กำลัง
ครับ
ประทุษร้ายใครเพื่อล้มล้างการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญนิติบัญญัติอำนาจบริหารก็จึงไม่เป็นความผิดฐานกบฏและการก่อการร้าย
ง่ายๆคือข้อหากบฏก่อการร้ายเนี่ยศาลไม่ลงโทษ
ไม่โดน
ไม่โดนแต่ที่โดนเนี่ยคือขัดขวางการเลือกตั้ง
อืม
ขัดขวางการเลือกตั้งก็อย่างที่คุณกุลพัฒน์อ่านมาทั้งหมดนี่แหละฮะ
อืม
หลายจำเลยหลายคนก็โดนกันไปไล่เรียงกันไปแต่ที่สำคัญนะครับรายชื่อจำเลยที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่ที่โดนพิพากษาไปเนี่ย
ใช่
หลายคนเป็นสสนะครับหลายคนเป็นรัฐมนตรี
อืม
ในรัฐบาลชุดปัจจุบัน
ใช่
อย่างที่เราบอกไปนะครับมีทั้งคุณพุทธิพงษ์ ปุณณกันต์ซึ่งปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีดี
อืม ครับ
นะฮะก็โดนไป7ปีนะฮะมีคุณณัฐพล ทีปสุวรรณนะเป็นรัฐมนตรีศึกษาก็โดนไป6ปี16เดือน
อืม
มีคุณถาวร เสนเนียมนะครับ5ปีนะจำคุกไปแล้วเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคม
ครับ
ทีนี้คำถามมันเกิดขึ้นฮะคำถามมันเกิดขึ้นว่าอ้าวแล้วแบบนี้เมื่อรัฐมนตรี ถูกพิพากษาแบบนี้
อืม
แม้จะเป็นศาลชั้นต้นก็ตามคดียังไม่ถึงที่สุดเนี่ยสถานะการเป็นรัฐมนตรี จะว่าอย่างไร
ครับ
นั่นคือคำถามที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้เมื่อออกมาแบบนี้เนี่ย ผมอยากจะนำกฎหมายที่มีอยู่เนี่ยมาเทียบเคียงและอ่านให้ฟัง
อืม
คือในส่วนนี้นะฮะรัฐธรรมนูญมาตรา160วรรค7เนี่ยเขาบัญญัติไว้บอกว่า รัฐมนตรีต้องไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุกโดยไม่คำนึงว่าคดีจะถึงที่สุดหรือไม่
ครับ
หรือคำพิพากษาที่ให้ลงโทษจำคุกนั้นจะมีการรอการลงโทษเว้นแต่ความผิดที่ศาลพิพากษาให้รอการลงโทษนั้นจะเป็นความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทความผิดละหุโทษและความผิดฐานหมิ่นประมาท ดังนั้นหากรัฐมนตรีต้องคำพิพากษาของศาลให้ลงโทษจำคุก ถึงแม้ว่าคำพิพากษาจะยังไม่ถึงที่สุดยังอยู่ในกระบวนการอุทธรณ์ฎีกาตามกฎหมายอยู่ก็ตาม
อืม
ก็ถือเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรี สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 166 วรรค 7 หมายความว่า
อืม
ต่อให้เป็นศาลชั้นต้น คดียังไม่ถึงที่สุดยังไม่ถึงฎีกายังไม่ถึงอุทธรณ์
ครับ
เมื่อโดนตัดสินแล้วก็หลุดจากการเป็นรัฐมนตรีทันที นี่ผมอ่านตามกฎหมายก็หมายความว่าทั้ง3คนคุณณัฐพลคุณพุทธิพงศ์คุณถาวรเมื่อโดนศาลพิพากษาแบบนี้ในศาลชั้นต้น
อืม ฮะ
หลุดจากการเป็นรัฐมนตรีทันที
ครับ
หมายความว่าก็อย่างที่เราคุยกันคือ ก็ครม.จะหายไป3คน
อืม หายไป3คน
รัฐมนตรีก็ต้องมีการปรับครม.กันใหม่
แล้ว3คนเนี่ย ก็ เป็นโควต้าของแต่ละพรรคใช่ไหม
ก็คุณพุทธิพงศ์นี่พลังประชารัฐ
อ่า
คุณณัฐพลนี่พลังประชารัฐ
ครับ
คุณถาวรนี่ประชาธิปัตย์
อืม
ก็พลังประชารัฐจะหายไป2คน
ใช่
ประชาธิปัตย์หายไป1คน
คือนอกจากตำแหน่งรัฐมนตรีที่ต้องหลุดแล้วเนี่ยท่านผู้ชมฮะมีสสด้วยนะฮะ
ครับ คืออย่างที่บอกว่าในรายชื่อจำเลยเนี่ยนะฮะที่โดนลงโทษโดนศาลพิพากษาเนี่ยหลายคนก็เป็นสสนะหลายคนก็เป็นสสทีเนี้ยคำถามก็คือว่าแล้วสสเนี่ยจะหลุดไหมคือรัฐมนตรีเนี่ยต่อให้เป็นศาลชั้นต้นแต่ถ้าพิพากษาแล้วเนี่ยก็ถือว่าหลุดเลย
ใช่ อืม ครับ
แต่สสนี่นะฮะตามรัฐธรรมนูญมาตรา101วรรค13เนี่ย เขาบอกว่ากำหนดหลักเกณฑ์ของคำพิพากษาของศาลที่จะเป็นเหตุให้สมาชิกภาพของสสสิ้นสุดลงเนี่ย จะต้องเป็นคำพิพากษาของศาล ให้ลงโทษจำคุกที่ถึงที่สุดเท่านั้น
อืม
ดังนั้นหากยังอยู่ในกระบวนการการอุทธรณ์หรือฎีกาโต้แย้งคำคัดค้านพิพากษาของศาล คำพิพากษาของศาลย่อมยังไม่ถึงที่สุดยังไม่ถือเป็นเหตุให้สมาชิกภาพของสสสิ้นสุดลง
อืม
ก็คือแม้ว่าจะมีสสหลายคนนะฮะ ถูกศาลพิพากษาจำคุกแล้วเนี่ยแต่ตามกฎหมายที่ผมอ่านมาคือ สมาชิกภาพสสยังไม่สิ้นสุด
ครับ
ยกเว้นว่าศาลไม่ให้ประกันตัว
คืออย่างนี้ฮะวันนี้ศาลตอนนี้ศาลเนี่ย
ยังเข้าใจว่ายังพิจารณาอยู่เนี่ยยังอ่านอยู่
ยังพิจารณาอยู่ท่านอ่านคำวินิจฉัยแล้วอ่านคำตัดสินแล้วกระบวนการจากนี้คือต้องประกันตัว
ครับ ซึ่งก็ต้องรอดูว่าศาลให้ประกันหรือเปล่า ศาลให้ประกันหรือเปล่า
ถ้าสสคนไหนศาลไม่ให้ประกันขึ้นมา
หลุดเลย
พูดคือติดคุกนะฮะ
ใช่
1ติดคุก2หลุดจากสสเลย
หลุดจากสสเลยแต่ถ้าศาลให้ประกันตัว
ใช่ อ่า
สมาชิกภาพการเป็นสสยังเป็นอยู่ แต่ทีนี้มันมีเคสอย่างนี้ถ้าจำกันได้นะฮะกรณีของคุณเทพไทยเสนพงศ์
อืม อ่าใช่
อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ตอนนั้นคุณเทพไทยโดนคดีเรื่องการเลือกตั้งอบจใช่ไหมฮะและศาลเนี่ยศาลชั้นต้นก็อ่านคำพิพากษาไปแล้วอ่านซึ่งตามกฎหมายที่ผมว่าไปเนี่ยแม้จะเป็นศาลชั้นต้นแต่นะการเป็นสสยังเป็นได้อยู่เพราะยังไม่ถึงที่สุด
ช่วยน้องชาย เขาก็ยังสู้คดีต่อ
แต่มีคนไปร้องผ่านประธานสภาไปยังศาลรัฐธรรมนูญว่าสมาชิกภาพของการเป็นสสของคุณเทพไทยเนี่ยจะถือว่าหลุดด้วยไหมเมื่อต้องโทษ
อืม อืม ครับ
สุดท้ายเนี่ยศาลอ่านบอกว่าสมาชิกภาพการเป็นสสของคุณเทพไทยต้องสิ้นสุดลงไป
อืม
ก็เลยกลายเป็นบรรทัดฐานสำคัญอย่างหนึ่งว่าแม้จะมีสส ที่เป็นจำเลยในคดีนี้นะฮะรอดพ้นออกมา
อืม
แต่ถ้ามีคนไปยื่น
เป็นคนไปร้อง
และใช้ไปร้องและใช้หลักเกณฑ์เดียวคุณเทพไทย โอกาสที่จะหลุดจากการเป็นสสก็มีเช่นเดียวกันถ้าใช้จากเกณฑ์เดียวกันนะ
ครับ อ่า
ถ้าใช้จากเกณฑ์เดียวกัน
ทีนี้ท่านผู้ชมฮะอัยการที่เขายื่นเนี่ยเขาไม่ได้ยื่นให้ลงโทษ
ครับ
แค่จำคุกอย่างเดียวนะ อัยการยื่นไปเนี่ยอัยการยื่นให้ตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วย
ใช่
อัยการยื่นให้ตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปนะฮะซึ่งศาลก็มีคำพิพากษาตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะจำคุกนะฮะ ตัดสิทธิ์ทางการเมือง5ปีมีใครบ้าง นายชุมพลจุลใสสสพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
นายอิสระสมชัยสสพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
นายณัฐพลทีปสุวรรณนะฮะอันนี้ทราบดีรัฐมนตรีศึกษาธิการ
ครับ
เรือตรีแซมดินเลิศบุญแล้วนายสำราญรอดเพชรและนางทยาทีปสุวรรณ
ครับ
นี่
ทีนี้จากรายชื่อที่รายชื่อจำเลยทั้งหมดในคดีนี้นะฮะที่ศาลเพิ่งอ่านไปช่วงบ่ายพิพากษาไปเพิ่งเสร็จสิ้นกันไปนี้นะฮะ เท่าที่ดูเนี่ยสสที่เข้าเกณฑ์จะต้องพิจารณากันเนี่ยก็คือมีหนึ่งคือคุณชุมพลจุลไสย
อืม
สสประชาธิปัตย์คนนี้โดนไป9ปี24เดือน
อืม
นะฮะมีคุณอิสระสมชัย จำคุก7ปี16เดือนก็คือเป็นสสประชาธิปัตย์
อืม
แต่คนอื่นที่เป็นสสเช่นคุณสาธิตวงศ์หนองเตยเนี่ยอันนี้ศาลยกฟ้อง
ครับ
มีคุณรังสีมารอดรัศมีศาลยกฟ้องนะฮะ มีคุณไพบูลย์นิติตะวัน
อ่า
อันนี้ก็ศาลยกฟ้อง
คุณแก้วสัน
มีคุณ แก้วสารนี้ไม่ได้เป็นสส มีคุณ
ยกฟ้อง
ยกฟ้องเหมือนกันมีคุณถวิลเปลี่ยนศรีนี่เป็นสว
อืม
ศาลก็ยกฟ้องนะฮะขณะที่เรือตรีแซมดินเลิศบุตรเนี่ยจำคุก4ปี16เดือนอันนี้เท่าที่กวาดตาดูคร่าวๆนะครับในรายชื่อของคนที่เป็นสสเนี่ยและกับประเด็นที่เราคุยกันว่าคือจะหลุดหรือไม่จากการเป็นสสเข้าข่าย
เรือตรีแซมดีนี้ถูกตัดสิทธิ์5 ปีด้วย
ตัดสิทธิ์5ปีด้วยนะครับทีเนี้ย
อ่า นี่ก็อาจจะเท่ากับหลุดเลยหรือเปล่าเนี่ย
ก็ต้องมารอดูว่า1 คืออย่างที่คุยไว้1คือศาลจะให้ประกันหรือเปล่า
อ่า อืม
วันนี้นะฮะถ้าศาลไม่ให้ประกันคือหลุดเลยทีนี้ถ้าประกันออกมานะฮะประกันออกมาแล้วมีคนไปยื่นให้ศาลตีความเนี่ย
ครับ
ก็ต้องรอลุ้นว่าศาลจะตีความอย่างไรแต่ถ้ายึดจากหลักเกณฑ์เดียวกับคุณเทพไทยเนี่ย
อืม
ก็ต้องเป็นไปตามนั้นคือหลุดจากการเป็นสส
ใช่
นี่เป็นประเด็นที่ต้องดูกันต่อตรงนี้ว่าอย่างไรนะครับเพราะว่าหลักเกณฑ์มันเขียนกันอยู่
ทีนี้เนี่ยนะฮะทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมฮะก็มีคนหลังจากที่ทราบคำตัดสินแล้วเนี่ย
ครับ
หลายคนก็ออกมาแสดงความเห็น
ใช่ใช่
หลายคนก็ออกมาแสดง อารมณ์ความรู้สึก
คือพอเขาเรียกอะไรพอคำตัดสินพอคำพิพากษาออกมาแบบนี้เนี่ย
อืม
คนก็จับตามองไปยังแฟนคลับ
ครับ
ไปยัง FC ของฝั่งมวลชนกปปส.
อืม
ว่าเขาจะมี action มีความเห็นเรื่องนี้อย่างไรนะครับหนึ่งในบุคคลที่ออกมาคือคุณหมอวรงค์ใช่ไหม
ฮะ อืม
คุณหมอวรงค์ก็ตอนที่มีกปปส.เข้าใจว่าก็เป็นคนหนึ่งที่ออกมาแสดงความเห็นในเรื่องนี้ด้วย
ฮะ
แล้วก็พอมีความเห็นมีคำพิพากษาจากศาลออกมานะครับหมอวรงค์ท่านก็โพสต์ Facebook
อืม
นะโพสต์ Facebook #ภารกิจเพื่อชาตินี่ฮะท่านผู้ชมฮะ มีรูปลุงกำนันคุณสุเทพนะฮะ5ปีภารกิจเพื่อชาติ แล้วคุณหมอวรงค์เนี่ยนะในฐานะหัวหน้ากลุ่มไทยภักดีเนี่ยก็บอกว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมขอให้กำลังใจลุงกำนันสุเทพและพี่น้องกปปส.ทุกท่าน
อืม
ผมถือว่าทุกท่านได้เสียสละอย่างยิ่งใหญ่ต่อประเทศชาติและบ้านเมืองของเรา #ให้กำลังใจครับ
ครับ
นี่คุณหมอวรงค์อีกคนหนึ่ง
อ่า
คนนี้
คุณกนกรัฐวงศ์สกุล คุณกนกรัฐวงศ์สกุลก็เป็นผู้ประกาศข่าวชื่อดังนะครับแล้วก็ณตอนนี้ก็เป็นผู้ประกาศที่อยู่ในช่องท็อปนิว
ครับ ใช่
ใช่ไหมฮะท็อปนิวก็โพสต์ Facebook บอกว่าเสียใจยิ่งคนที่ออกมาต่อสู้เพื่อบ้านเมืองต้องรับโทษ ต้องรับโทษ นี่นอกจากนี้นะฮะ
ครับ
ผมอ่านต่อไปเลยนะไม่มีหลายท่านฮะคุณสุเทพเพิ่งโพสต์เมื่อกี้
โพสแล้วเหรอ
คุณสุเทพโพสต์แล้วฮะคุณสุเทพนี่โดน 5 ปีคนแรกเลยนะฮะ
ดูหน่อยสิดูหน่อยสิ ครับ
คุณสุเทพเนี่ยนะฮะ โพสต์ Facebook บอกว่าเรียนพี่น้องร่วมอุดมการณ์ทุกท่านวันนี้พวกเราแกนนำกปปส.ถูกพิพากษาลงโทษจำคุกคนละหลายปี
อืม
อย่างไรก็ตามทุกคนยังยึดมั่นในอุดมการณ์รับใช้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่เปลี่ยนแปลงครับ นะฮะคุณสกลทีอีกคนหนึ่งฮะ
คุณจ้ำ
คุณสกลทีนะฮะพัทยกุลรองผู้ว่ากทมนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในกปปส.ด้วย
ครับ ใช่
ก็โพสต์บอกว่า ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยรู้สึกเสียใจที่สุดมากเท่าวันนี้ครับ มีเดี๋ยวนะผมไล่นะฮะเพราะหลายท่านนี่วันนี้โอ้โห คุณลูกหมี
อ๋อคุณชุมพล
คุณชุมพ
อืม
ลจุลสายนะครับก็โพสต์ Facebook นะฮะหลังจากคำตัดสินนะครับบอกว่าวันนี้ทำดีที่สุดแล้วครับน้อมรับคำพิพากษาสู้เพื่อแผ่นดินไทย
ครับ
นี่ คุณชุมพลก็โพสต์
ก็เป็นเดี๋ยวผมเข้าใจว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเริ่มมีความเห็น
ใช่
จากฝั่งของหนึ่งคือคนที่โดนคดีด้วยสองคือทางแฟนคลับทางผู้ที่มีความเห็นเดียวกับกลุ่มกปปสเนี่ยก็คงจะออกมา
ใช่ อีกคนหนึ่งฮะล่าสุดนะฮะ
ครับ
นางสาวเพชรชมพูกิจบูรณะสสปาร์ตี้ลิสต์ของพรรครวมพลังประชารัฐ
ประชาชาติรวมพลังประชาชาติไทย
ใช่ไหม รวมพลังประชาชาติไทยขออภัย
นะ ครับ
นะครับบอกว่าเมื่อเช้านี้กำนันสุเทพได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าทุกท่านพร้อมน้อมรับทุกคำตัดสินของศาลเพราะรู้อยู่ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าต้องเจออะไรบ้างแต่ขอต่อสู้เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินและยังคงยึดมั่นในการกระทำที่ไม่ฝ่าฝืนกฎหมายทุกท่านเคารพต่อกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมโดยจะไม่หลบหนีขอคารวะในความกล้าหาญความเสียสละของทุกท่านที่ทำเพื่อชาติบ้านเมืองของเราตำแหน่งจะอยู่กับเราไม่นานแต่ตำนานจะอยู่กับเราตลอดไป
โอ้โหนี่ตำนานจะอยู่กับเราตลอดไป
นี่
แต่ย้ำท่านผู้ชมฮะย้ำไว้นิดนึงว่านี่เป็นเพียงแค่คำพิพากษาคำตัดสินของศาลชั้นต้นนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจำเลยในคดีนี้เนี่ยยังมีโอกาสในการยื่นอุทธรณ์ในการต่อสู้ถึงชั้นฎีกาได้คืออันนี้เป็นแค่ศาลชั้นต้นเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าโอเคในสถานะของการเป็นสสสถานะของการเป็นรัฐมนตรีของหลายท่านก็อาจจะหลุดไปแต่ในเรื่องของการต่อสู้คดีเนี่ยเขายังมีโอกาสต่อสู้ได้จนถึงศาลฎีกา
ใช่ ใช่แต่ทีนี้ฮะทีนี้ท่านผู้ชมที่น่าจับตาต่อคืออะไรฮะคือ
นะ
จะต้องมีการแต่งตั้ง รัฐมนตรีใหม่3คน
ปรับครม.ใหม่
ปรับครม.ใหม่
เพื่อมาแทน3คนตรงนี้
ใช่แล้วเมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ารายการนี่ก็มีการคุยกันนี่คุยกันนอกรอบนะฮะคุยกันในกองบก.บอกเอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ยจังหวะการปรับครม.แบบนี้จะเป็นจังหวะที่ภูมิใจไทย
ครับ
จะใช้โอกาสในการต่อรองหรือเปล่าเพราะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยตอนนี้สสเขาเยอะแล้วนะ
ใช่ ใช่
เยอะกว่าประชาธิปัตย์
ก็มีสสหลายคนที่มาจากอดีตอนาคตใหม่ไง
ไหลมา
ใช่ไหมที่เข้ามาร่วมกัน
ดังนั้นเนี่ยตาม2โควต้าของประชาธิปัตย์ก็คือ ช่วยคมนาคมใช่ไหมฮะกับ
ครับ โควต้าเดียวกับอีก2ก็คือพลังประชารัฐ
อพลังประชารัฐเขาอาจจะขอเพิ่มหรือเปล่าเขาอาจจะขอมาเป็นของเขาหรือเปล่าของภูมิใจไทยหรือเปล่า
ครับ ก็มีสิทธิ์จะขอได้
เออ
ก็มีสิทธิ์จะขอได้มีสิทธิ์ในการต่อรอง
ใช่
ด้วยจำนวนสสที่มีอยู่นะครับคือก็ต้องดูแล้วก็อันนี้ในส่วนของรัฐมนตรีนะที่ต้องดูว่าจะต่อรองออกมากันเป็นอย่างไร
นี่ คุณบอลธนวัฒน์วงศ์ชัยเพิ่งโพสต์เมื่อสักครู่
ครับ
บอกแคนดิเดตที่มีโอกาสสูงว่าจะมานั่งแทนตำแหน่งคุณณัฐพล คือใครรู้ไหมฮะ
ใครครับ
คุณธรรมนัส
อ๋อวันนี้โยกจากเกษตรมาเลยเหรอ
คะแนนไว้วางใจสูงสุดในพลังประชารัฐ
อ๋อใช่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 
นี่คุณบอลเขาคาดคะเนว่าอย่างนั้น
มานั่งก็โยกจากรัฐมนตรีช่วยเกษตรมานั่งเป็นรัฐมนตรีศึกษา
อืม ใช่
ก็เป็นไปได้ก็ต้องรอดูนะครับว่าสมการนี้จะออกมาเป็นอย่างไรแต่ว่าในส่วนของจะมีสสเขตเนี่ยมีคุณชุมพล มีคุณอิสระเนี่ยถ้าหลุดจากสสจริงเนี่ยมันก็ต้องมีการเลือกตั้งซ่อมเกิดขึ้น
เออ ใช่
ซึ่งมันจะเป็นโอกาสหรือเปล่า มันจะเป็นโอกาส
ของใคร ของใคร
<laughs> มันจะเป็นโอกาสของภูมิใจไทย
เออ
หรือจะเป็นโอกาสของประชาธิปัตย์เองหรือจะเป็นโอกาสของพรรคอื่นๆพลังประชารัฐหรือเปล่าที่จะเข้าไปเขย่าเขตเลือกตั้งตรงนั้นใหม่
ครับ เออ คือถ้าพลังประชารัฐเองเขามองว่านี่แหละทำให้เขา เสียงเยอะเขาไม่ต้องเจรจากับพรรคร่วมเยอะแล้วเขาก็เก็บไว้ให้ได้ต้องพยายามทำให้ได้
ครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งคือตอนนี้มันก็จะมีหลายจุดที่ต้องโฟกัสกันนะครับก็คือหนึ่งเรื่องของตำแหน่งสสจะหลุดหรือเปล่า
อืม
นะเรื่องของคดีนะครับเรื่องของการปรับครม.นะที่ต้องดูตามมาว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่จุดหนึ่งเนี่ยถ้าเราดูคำพิพากษาที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยนะฮะคือเอาว่ากันตรงๆเนี่ย
อืม
มันมีแนวมาให้เห็นแล้ว
ครับ
ถ้าจำกันได้ตอนนั้นที่เรานำเสนอไปเนี่ยตอนนั้นมีการตัดสินคดีเดียวกันเลยขัดขวางการเลือกตั้ง
อืม ฮะ
ของกปปส.พัทลุง
อืม
แกนนำนะฮะตอนนั้นโดนไป2ปี
ครับ
ซึ่งอันนั้นเป็นชั้นฎีกาด้วยนะแต่นี่คือศาลชั้นต้นแต่ก็มาคดีเดียวกันเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าแต่ก็ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้เหมือนกัน
อืม ครับโอ้วันนี้ท่านผู้ชมฮะ 13,000 กว่าท่าน
ครับ
นะครับแสดงความเห็นก็มาผมอ่านไม่ทันผมสารภาพนะฮะไหลขึ้นมาแล้วฮะ
รัวมากรัวมากนะครับ
ขอบคุณทุกความเห็น
นี่คือ พยายามประมวลให้ครบทุกส่วนกับคดีแต่ว่ารายชื่อคนอื่นเนี่ยนะฮะคือด้วยความที่ศาลท่านเพิ่งอ่านเสร็จไม่นานนี้นะครับเพราะฉะนั้นบางรายชื่อบางอะไรเนี่ยอาจจะมีตกหล่นไปบ้างแต่ว่าเดี๋ยวจะมีสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็ติดตามกันได้แต่ว่าอันนี้เอาบุคคลสำคัญก่อนที่มีโทษออกมาแล้วนะครับ
ครับ ครับ ที่แน่ๆคือยกฟ้อง12คน
ยกฟ้อง12 คนนะฮะอันนี้เป็นบรรยากาศ ที่เกิดขึ้น ในของศาลวันนี้นะแต่ทีนี้หน้าศาลวันนี้เองเนี่ยก็มีกิจกรรมเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
ในศาล ไปดูหน้าศาลหน่อย ใช่
คือวันนี้เขามีทางกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตยครับเขารวมตัวกันนะฮะไปจัดกิจกรรมแต่งชุดดำไว้อาลัยกระบวนการอยุติธรรมนะครับโดยจะเป็นการยืนไว้อาลัยเป็นเวลา 112 นาทีนะฮะ 112 นาทีหน้าศาลอาญาริมถนนรัชดา
ซึ่ง ไม่เกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน
ข้างในนะ เออ
ข้างในก็ว่ากันไปอันนี้เป็นกิจกรรมที่เขามาจัดขึ้นหน้าศาลอาญาคือไม่เกี่ยวกันแต่ที่เดียวกัน
อืม ใช่
ที่เดียวกันแต่ว่าเขามาจัดอยู่ที่หน้าศาลอาญานะครับก็แต่งชุดดำกันแล้วก็มายืนถือป้ายนะครับโดยเป็นการเรียกร้องให้ปล่อยตัว4แกนนำราษฎรที่ตอนนี้ยังถูกคุมขังอยู่ก็คือมีคุณอานนท์นำพาคุณเพนกวินคุณปฏิวัติหรือหมอลำแบงค์นะครับแล้วก็คุณสมยศ นะก็เป็นการยืนไว้อาลัย112 นาทีนะครับแล้วก็จะมีการอ่านแถลงการและจุดเทียนไขสีดำไม่มีการปราศัยหรือการใช้เครื่องขยายเสียงและกิจกรรมจะสิ้นสุดลงในเวลาสักประมาณ 17:52 น.ซึ่งถ้านับตอนนี้ก็คือสิ้นสุดไปแล้วแหละ
อ่า
เสร็จไปแล้วนะฮะก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นนะครับมีทางตำรวจเขาก็มาดูรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกันเพราะว่าอย่างที่ทราบคือเมื่อช่วงเช้าเราจะเห็นมวลชนของฝั่งกปปส.ใช่ไหมที่เขามารอรับนะครับก็เกรงว่าอาจจะมีการเผชิญหน้ากันแต่ว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็สิ้นสุดกันไปนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม ครับ ก็เขาแถลงข่าวเขาอ่านแถลงการ
หน้าศาล ครับ
ในเนื้อแถลงการเนี่ย นะฮะก็คือโดยสรุปนะฮะในเนื้อแถลงการที่เขาอ่านหน้าศาลวันนี้เนี่ยก็คือการไม่ปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยทำให้เข้าใจเสมือนว่าศาลพิพากษาไปแล้ว
อืม
ว่าทั้งหมดกระทำผิดนะฮะ แล้วก็ขอให้ปล่อยนะครับคือสิทธิ์ในการประกันตัวนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งเขาบอกว่า เดี๋ยวจะมีการนัดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนัดกันอีกครั้งที่หน้าสหประชาชาติ
อ๋อจะไป UN
ไป UN ต่อแต่ยังไม่ได้บอกวันนะครับ
อืม ครับ
อืม
ครับอ่ะนี่คือวันนี้ประเด็นใหญ่ทางการเมือง
อืม
ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นคำพิพากษาศาลที่ออกมาแล้วเดี๋ยวคงจะต้องตามกันต่อยาวๆในเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่คนไทยให้ความสนใจเยอะ
ครับ
นะแล้วก็จะมีผลกันทางการเมืองอยู่เยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาว่ากันต่อเราก็พยายามประมวลให้ครบแล้ว
ดูจบแล้วนะครับหากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube matichon TV ครับการเมืองเป็นของทุกคนประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ